สวัสดีครับ วันนี้ผมมาหาโครงกระดูกไดโนเสาร์นะ อันนี้คือบรรยากาศตอนเนินเขานะ พาไปตั้งแต่เนินเขาจนขึ้นเขาเลยแล้วกัน โอเคไหมหมา ครับ เอาไปตั้งแต่เนินเขาจนขึ้นเขาเลย ถ้าตัดไปมันก็จะเร็วเกิน
นี่ไงก็สอนให้เพื่อนเขาดูสิ
ดูดิ นั่นญาติผม แล้วก็พ่อผม แล้วก็น้องผม แล้วนี่แม่ผม
ครับ
กลัวตกมากเลยอะ มันเสียวตกมากเลย เพราะว่ามันชันอยู่นะใช่ไหม
ครับผม
ดูข้างล่าง นี่ ข้างล่าง โอ้ นั่นรถเรา แล้วดูวิวดิ วิวสวยมากเลย โอ้ย ตรงนี้ก็เหมือนกัน ชันเหมือนเดิม เอ้ย
ระวังนะ
ชันมากอะ ไม่เคยเจออะไรชันขนาดนี้มาก่อนเลย
ดูรอบๆ นี้เป็นป่า
โอ้ ดูสิ สวยมากเลยธรรมชาติ ร้อนก็จริงนะ แต่ผมชอบแบบนี้ ต้นไม้ทำให้เราเย็นได้ แถวนี้ต้นไม้มันจะเยอะนะ มันค่อนข้างจะเย็นไม่ร้อนมาก ใช่ไหม
ครับ
มันจะมีเขาหนึ่งที่ผมเคยไปอยู่อะ โคตรสูง แล้วก็โคตรชัน ชันกว่านี้อีก ดูบรรยากาศ ดูภูเขา โอ้ย ชันมาก วิวก็สวย
ได้บ่ แม่ขั้นขึ้น คุณหอม
ฮะ ทุกคน เดินมาถึงตรงนี้ละ
เอาว่าได้บ่
ต้องขึ้นไปข้างบนไป ไปกัน เดินตั้งแต่ตรงนู้นมาตรงนี้ชันมากเลย ปวดขามือ
โอ้ ตะกี้เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดจังซี่
โอ้โห
เพิ่นเฮ็ดใหม่เด้อตัวนี้
อะไรเนี่ย
นี่เป็นแบบ ถ้าเขาจำบ่ผิดน่ะ เป็นส่วนน่องของมัน แล้วก็ตีน
อะไรเนี่ย
มีเบิด
มีเบิด มีหอดเขียวเขียวอันนี้
โอ้ย ข้างบน โอเค เดี๋ยวผมสต็อปเพิ่ง มาแล้วทุกคน มาถึงตรงนี้ผมเดินมาตรงนี้มันปิด ดูไม่ได้
ไม่เป็นไร เราดูวิว
โอ้ มีบ้านคนด้วยนะ ไอ้ตรงนั้นน่ะ หลังคาเขียวๆ น่ะ โอ้ ภูเขา บรรยากาศแถวนี้ก็ใช้ได้
อาจจะแบบว่า ก่อนเฮาจะมา เฮาต้องขอก่อนบ่
โอเคครับ แป๊บนึง แป๊บนึงนะ เออ ตรงนี้ลมน่าจะเย็นอยู่แหละ แต่ว่าดูวิว
ครับ ผมยังกับกลาง
เดี๋ยวเขาปิดแล้ว เล่นไม่ได้ ดูไม่ได้ ดูไม่ได้
จะพามาชมอะไร
วันนี้ไม่เคยสมหวังเลย ไปอีกที่หนึ่งก็ไม่ได้เลย ไปอีกที่หนึ่งก็ไม่ได้ดู ไปที่นี้ก็ไม่ได้ดู
ก่อนกลับไง เธอก็ไป
สูงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
พรุ่งนี้พี่พลก่อน พี่พลกลับ พี่พลก็ให้เข้าไปก่อนไง สิรินธรอะ
อีกที่หนึ่งมีแอร์ ที่นี้ไม่มีแอร์ ธรรมชาติล้วนๆ
11 โมงเที่ยง
บ่ หมายถึงว่ามื้ออื่นค่ะ แล้วก็ตอนกลับ
ตอนดำนั่งพักก่อน ใกล้จะกลับแล้ว แป๊บเดียวเนาะ เดี๋ยวใกล้จะกลับแล้ว โอเค คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้นะผม บ๊ายบาย